กลับมามันกันต่อจากเมื่อวานนี้ ในศึกระหว่างนักร้องเสียงใสไมค์ทองคำปะทะทีมตลกสุดเสียว ซึ่งในการไฟกันระหว่างคุณนัทกับคุณเจี๊ยบ ก็เป็นสาวหล่อเสียงดี ที่สมองดีไม่แพ้กัน สามารถปราบหนุ่มตลก และพาทีมเข้าใกล้เก้าอี้แชมป์ไปก่อนที่ สองต่อ หนึ่ง คะแนน งานนี้ทีมตลกจะส่งใครออกมากู้สถานการณ์นั้น เราไปชมกันเลยครับ
อ่ะเจอผมเจอผมเจอผมอ่ามาเจอพันเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าลิตาได้ก็สองเท่า
อ่าได้
จ้าแน่นอน
แต่ถ้าพันได้จบเลยครับครับโอเคงั้นไปเก็บตัวแล้วครับพันครับอ่ะลิตาครับไปเลยครับ
สบายจิว ไปไป
เอ ซี จี เอส วัน
ไม่มีอะไรจะเสียนะบอกแค่นี้หวังกับเธอคนเดียว
นี่
ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
อ๋อทำให้เต็มที่นะอ้าวมาปริศนาฟ้าแล
ฟ้าแล้ว
บ สองนาทีพร้อม จับเวลาขนมกง
ฮะ
อาม่ากินได้ไหม
กินได้ค่ะ
เพราะ
ก็ขนมกงมันคือชื่อขนมค่ะ
ถูกต้อง
ขนมกงคือขนมอะไรอะคะ
ขนมกงก็เป็นขนมชนิดหนึ่ง
อ๋อมากินได้
ถูกต้องมาแล้ว
ถูกค่ะ
ขนมลาขนมลาไปไหน
ขนมลาไม่ได้ไปไหนค่ะขนมลาเป็นชื่อของขนมที่ประจำจังหวัดของภาคใต้ค่ะ
อ้าวถูกต้อง คือถ้าถูกนั้นขายยังไงมันก็ต้องถูกอ้าวเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องขนมถ้าเราไปเที่ยวแดนโสมคือเราไปเที่ยวแดนไหน
ค่ะ แดนโสมเราไปเที่ยวเกาหลีป่ะคะ
มามาเป่าได้ไง
เราไปเที่ยวเกาหลีค่ะ
ถูกต้อง มาเป่าเป่าเป่าไปก็ปรึกษาสินะเอาไปต่อถ้าเราเจอโสมสกัดเราจะล้มไหม
ไม่ล้มค่ะโสมสกัดเป็นเหมือนชื่อชื่อของกินยาอายุวัฒนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ้า ไม่ล้มด้วย
ไม่ล้มค่ะ
ถูกต้องไปกันใหญ่แล้วไม่มีผิดเลยนะตูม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 ไปเลย เอาสี่แล้วนะฮะฟังข้อต่อไปเลยถ้าข่าวกีฬารายงานว่าช้างศึกเจอโสมสกัดล้มใครล้ม
ถ้าช้างศึกเจอโสมสกัดล้ม
ใครล้ม
ไม่มีใครล้มสิเพราะว่าช้างศึกเป็นชื่อทีมค่ะ
อ่าก็เลยไม่มีใครล้ม
ไม่มีใครล้ม
ทีมอะไรล่ะ
ทีมช้างศึกก็คือทีมเมืองไทยค่ะโสมก็คือเกาหลี
อ่า
ช้างศึกโดนโสมสกัดล้มแต่ว่าไม่มีใครล้มค่ะแค่ทีมไม่ได้ชนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีใครล้ม ไม่มีใครล้มเพราะว่าช้างศึกเป็นทีมอะไร
ใช่ค่ะ เป็นทีมชาติไทย
เออนักฟุตบอลเวลาโดนสกัดก็
ใช่ค่ะล้ม
ล้มเพราะนั้นคนที่ล้มก็คือนักฟุตบอลไทย
อ๋อเหรอเอาจ้ะจ้ะจ้ะ
เออก็รู้อยู่แล้วเป็นนักฟุตบอลมาถูกทางเลยอ่ะแล้วไม่มีใครล้มเพราะไม่มีใครล้ม
เท่าไหร่เมื่อกี้
สี่สี่ข้อติดสี่ข้อติด
สี่ ค่ะ
อ้าวกลับมาใหม่ตั้งสมาธิดีๆ
ค่ะ
ระหว่างมะม่วงฟ้าลั่นร่วงกับมะม่วงฟ้าร่วงลั่นอันไหนเสียงดัง
มะม่วงฟ้าลั่นค่ะล่วงพอมะม่วงฟ้าล่วงลั่นไม่มีค่ะ
เอาพูดอีกทีสิ
มะม่วงฟ้าลั่นล่วงโลกแต่ว่ามะม่วงฟ้าล่วงไม่มี
ถูกต้อง เป็นคนที่ถูกอะไรที่ชัดเจนจริงๆอ้าวมะม่วงฟ้าลั่นได้ชื่อนี้เพราะส่วนไหนลั่น
เอา
เอาอะไร
<laughs> มีส่วนลั่นด้วยเหรอ
อ้าว
กิ่ง
กิ่งมันลั่น
ลั่น ค่ะ
เสียงมันเป็นยังไง
แก๊ก
<laughs> มะม่วงฟ้าลั่นมันจะมีชื่อกันนี้ขึ้นมาเพราะมันมีการลั่นเกิดขึ้นเปลือกมะม่วง
เปลือกมะม่วง
เปลือกเขาเนี่ยมันลั่น นี่ไงลั่นขึ้นมาเลย
อ่า
แอ๊ะอะไรมันนะแป๊ะก็ได้อ้าวไปต่อน้ำตกเอราวัณเคยได้ยินไหม
เคยได้ยินค่ะ
หมดเวลาโอ้โห เอาละ พอได้นะอ่ะสี่ข้อติดลงมา เดี๋ยวเดิมก็ได้สันโบ เชิญ สามท่านเนี่ย ไม่เคยเล่น <laughs> นะแล้วมันเล่นป๊อปอยู่ดีๆกลายมันเป็นว่ากำลังจะเป็นแชมป์
ครับ
ครับ
เอ้า
เอ้า
เออ
เอ้าช่วยไม่ได้
เออ
อ้าว
เอออ่ะถ้าชนะทีมเป็นแชมป์ทันทีแต่ถ้าแพ้เสมอคู่ต่อไปก็ลุ้นกันไป
ครับผม
อ่ะพันคิดว่าได้เท่าไหร่
ไม่น่าจะเกินสิบครับ
มันมีแค่สิบ
<laughs> แม่
เหรอ ดูจากหน้าตาอันสวยเพลิดเพลินของเขาแล้วนี่น่าจะประมาณ
เออ เออ
ห้าครับ ถึงไหม
ไอ้ถึงสี่ค่ะ
อ๋อสี่ถือว่าเยอะนะครับ
โอ้โห เยอะสิถ้าอยากชนะต้องห้า
อ่า ต้องชนะครับ
ค่ะ
ต้องชนะเพราะว่า
ครับ จะได้จบจบกันไปเลยฮะ
โอ
นี่
้
จบ
จะได้หรือไม่นะครับไปเลยนะครับ เอ เอส ซี จี Advance เอาละ สมาธิครับพร้อมมาปริศนาฟ้าแลบ สองนาทีจับเวลาขนมกง อาม่ากินได้ไหม
กินได้ครับ
ทำไมอ่ะ
ก็เป็นขนมใครก็กินได้อาม่าก็กินได้
ก็ขนมกงนะ
ครับผม
ถูกต้อง หนึ่ง หนึ่ง ท่ามกลางความเครียดของแฟนคลับ
อ่า
ไปต่อไปขนมลา ขนมลาไปไหน
ไม่รู้ลาไปไหนก็ก็แล้วแต่เขาครับ
คือแปลว่าอะไร
ขนมลา
เออลาไปไหน
ไม่ได้ลาไปไหนมันเป็นขนม
แล้วมันชื่อขนมอะไร
ขนมลา
ลาไปไหน
ไม่ได้ลาไปไหนครับ
ถูกต้อง สองแล้ว ข้อต่อไปถ้าเราไปเที่ยวแดนโสมคือเราไปเที่ยวแดนไหน
แดนโสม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 ของประเทศอะไร เกาหลี
ก็คือเราไปเที่ยว
โสมอยู่เกาหลี
ถูกต้อง เอาแล้ว เอาแล้ว ค่อยๆมา ถ้าได้ ปิดประตูแพ้เสมอหรือไม่อยู่ที่ข้อนี้ถ้าเราเจอโสมสกัดเราจะล้มไหม
ไม่ล้มครับ
เพราะ
โสมมันเป็นโสมสกัดเป็นโสม
ก็เลยไม่ล้ม
มันสกัดเราไม่ได้
ถูกต้อง ปิดประตูแพ้แล้ว จะชนะเพื่อเป็นแชมป์หรือไม่ ถ้าข่าวกีฬารายงานว่าช้างศึกเจอโสมสกัดล้ม ใครล้ม
ข่าวกีฬา ช้างศึกโดนโสมสกัดล้มช้างศึกประเทศไทยโสมสกัดล้มโสมสกัดคือเมือง ก็คือเอ้ยเกาหลีสกัด
เพื่อเป็นแชมป์
โดนทีมของเกาหลีเนี่ยมาสกัดนักฟุตบอลล้ม
แล้วช้างศึกคืออะไรอ่ะ
คือทีมทีมของประเทศไทยฮะทีมฟุตบอล
ถูกต้อง ถ้าไม่ห้ามเนี่ยเสียงก็ยังไปเยอะเลยแต่ตอนนี้เวลามันยังเหลือพอสมควรเราจะเก็บหนึ่งแสนจาก
ครับ
เอ เอส ไปให้ได้เลยไปต่อไประหว่างมะม่วงฟ้าลั่นร่วงกับมะม่วงฟ้าร่วงลั่นอันไหนเสียงดัง
มะม่วงฟ้าลั่นร่วงกับมะม่วงฟ้าร่วงลั่น
ฟ้าร่วงลั่น อันไหนเสียงดัง
อันไหนอันไหนเสียงดัง ไม่มีอันไหนเสียงดัง
ไม่มีอะไรเสียงดังคือ
ไม่มีเสียงดัง
อ๋อไม่มีเสียงดังของอะไรเลย
ครับ
คือมะม่วงฟ้าลั่นร่วงก็ไม่ดัง มะม่วงฟ้าร่วงลั่นก็ไม่ดัง
ครับ
แล้วมะม่วงเวลามันร่วงมันเสียงไง
ตุบ
ตุบนั่นเป็นเสียงไหมล่ะ
เออ
มันก็เป็นเสียงเหมือนกันใช่ไหม
ครับผมครับ
เห็นนะอืมมะม่วงฟ้าลั่นได้ชื่อนี้เพราะส่วนไหนลั่น
เปลือก
โอ้โหถูกต้อง ติดอยู่ข้อนี้ไม่งั้นไปเลยนะเนี่ย
เปลือกมะม่วงลั่นครับ
โอ้โหน้ำตกเอราวัณเคยได้ยินไหม
เดอเคยเคย
หมดเวลา เอาเอาเอาอยากร้องใช่ไหมอยากร้องเอาพร้อมๆกันเลยเป็นแชมป์ โอ้โหสามท่านมาแข่งก็ครั้งแรกด้วยก็ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนี่คุณจักรบุ๋มมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ครับผม มันไม่
เฉียบเนียบถึงใจ
นี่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 
นะฮะ
คือ
ไม่เป็นไรครับเราเป็นแชมป์กันมาหลายสมัยแล้วปล่อยให้น้องๆรุ่นใหม่ๆได้ฉายแสงกันบ้างครับผม
อ๋อ อ๋อถึงเวลาเขาฉายแสง
ใช่
ก็ต้องปล่อยเพราะว่าตอนนี้น้องเขากำลังมาแรงสบายๆ
พอดี เนอะ แต่นี่เขานิ่งของเขาดีมากเลยนะอ้าว
ครับพี่
ครับผม
มาเป็นแชมป์มา ไปเก็บสายฟ้า นะฮะ ถ้าเก็บสายฟ้าได้ก็สะสมเป็นรถยนต์ Corolla Altis S Sport ใหม่ของเรานะฮะขอให้โชคดีนะครับปริศนาฟ้า
ครับผม
โอ้เป็นไปได้
โอ้โห เป็นทีมน้องใหม่ไมค์ทองคำครับ ที่สมองใสไม่แพ้เสียง สามารถโค่นบัลลังก์แชมป์หกสมัยไปอย่างไร้ความปราณี แต่จะคว้าสายฟ้าแรกมาได้หรือไม่ เราไปลุ้นกันเลย
ไม่น่าเชื่อแต่ว่าเป็นแชมป์ ตอนมาเล่นคิดไหม ก็มันอาจจะเป็นแชมป์ก็ได้
มันก็มี มีคิดครับมีคิดว่าว่าจะได้เป็นแชมป์หรือไม่ได้เป็นแชมป์แต่แต่ในวันนี้เราได้เป็นแชมป์แล้วดีใจครับ
เป็นไปได้เหมือนกันนะ โอ
เป็นน้องให้ม่ด้วยเพิ่งเพิ่งมาครั้งแรก
อะมาถึงตรงนี้เก็บสายฟ้าให้ได้แล้วก็เก็บให้ได้สามสายฟ้าอ้าวสายมือของท่านนะครับ Corolla Altis S Sport Option ใหม่หนึ่งล้าน หย่อนไปนิดหน่อย เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน กติกาก็ง่ายๆเหมือนเดิมหนึ่งนาทีช่วยกันนะครับให้คำตอบยี่สิบคำตอบที่ถูกผิดไม่มีผลแต่ต้องเล่นครบทุกคนที่มีคำตอบที่ถูกอย่างน้อยหนึ่งคำตอบอ่ะถามอะไรดีตะกี้สนุกกันมาก น้ำกระเจี๊ยบเจี๊ยบกะน้ำอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
เออเอาตรงนี้ดีกว่าคำที่ขึ้นต้นด้วยกะ กอไก่สระอะหรือกอไก่รอหรือสระอะก็ได้ เอาเป็นสิ่งของเครื่องใช้ดีกว่านะเป็นของที่จับต้องได้อยู่ในบ้านอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนั้นนี่แน่หนึ่งนาทีใครก่อนก็ได้นะฮะบอกคำตอบกันไม่ได้นะครับไป
กระเบื้องครับ
ได้ได้
กระทะค่ะ
ได้ได้
กระดิ่งค่ะ
ได้ครับดีมากสามแล้ว
กระด้ง
จะตอบอะไรคำตอบก็ได้นะได้บทสี่แล้วขึ้นมาครับขึ้นมาก่อน
กระเทยครับ
กระเทย
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ใช่เครื่องใช้
มันใช้เหมือนกัน
อะไรอีกอะไรอีก โอ้โหอย่าหยุดอุปทานหมู่
กระจาด
ดีมากดีมากห้าแล้ว อะไรอีกอะไรอีก อุ้ยอุ้ยอุ้ยขึ้นมา
กะ
เต็มไปหมดเลยเยอะแยะมากมายนอกบ้านในบ้าน
คาถาเอ้ย กะ กะอะไรวะ
เออเออเออกะอะไรกันสิเอาเร็วเร็วเร็วขึ้นมาแล้วเวลาเดินอยู่
ยังไม่ใช่
กระชอน
เออได้ได้อย่างนี้แหละมีอีกเยอะแยะมากมายเร็ว
กระชัง
กระชังได้ได้ได้เจ็ดแล้วอย่าหยุดอย่าหยุด ไหลมาไหลมาไหลมาเร็ว
อะไรวะ
<laughs>
กระ
เออ
กะ
เร็วเร็วเร็วหมดเวลา หยุดนานพอสมควรมันเกิดอะไรขึ้นในใจ
ใช่ นึก
มันนึก
มัน
ไม่ออก
ไม่ออกค่ะ
นึกไม่ออกเลย
ไม่ออก
ใช่ค่ะ
อ่ะ
เนอะ
พอเป็นสิ่งของแล้วมันนึกยากค่ะ
เออแต่ถ้าไปสิ่งของพูดอะไรอันมาปุ๊บนะใกล้ๆกันมันก็มีด้วยนะ
ใช่ฮะ
อ้าวเธอทั้งหลายอ้าวมาเลยกระกระดาษ กระโปรงกระป๋องกระแป๋ง กระดิ่งกระเป๋า
ไม่เราคิดว่าเป็นแบบเออเราเราคิดว่าเป็นของใช้
มากันใหญ่แล้วทีนี้ไหลมาเลยอ้าวแฟนๆกระดุม
กระดุม
เออ
มีเยอะมีเยอะครับมีเยอะ
เออโอ้ขึ้นมานะครับเจ็ดนะครับไม่พอ ไล่อะไรมาพอมันหยุดแล้วมันก็ไม่ได้เลย
ค่ะ
แล้วเวลามันไปไม่ได้มันก็จะไปต่อไม่ได้
ครับผม
แต่พอแฟนๆบอกมาเป็นไงโอ้โหมันเพียบเลยอ่ะไม่เป็นไรตกใจกับการเป็นแชมป์
โอ้เยอะแยะมากมายเลย ครับผม
อยู่ดีเป็นแชมป์มันตกใจมาเก็บสายฟ้ายิ่งไปกันใหญ่เลยเอาเราก็เป็นแชมป์ของเราไปก่อนนะยังไงก็เป็นแชมป์
ครับ ครับผม
ผลงานออกมาแล้ว
ครับ
สามท่าน
ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้นก็ไปติดตามกันได้เชื้อเชิญกันเลยอ่ะจะไปเจอใครแข่งกับใครก็ว่ากันต่อไปปริศนาฟ้าแล
แม่น่าเสียดายจริงๆครับสำหรับทีมน้องใหม่งานนี้พวกเขาจึงขอตัวกลับไปฝึกวิชาและส่งไม้ต่อให้กับผู้ท้าชิงคู่ใหม่ที่พกคารมกันมาแบบเต็มกระเป๋า
สวัสดีครับปริศนาฟ้าแลบเรื่องราวของคำถามสนุกสนุกนะฮะกับไหวพริบปฏิภาณของผู้ที่เข้ามาแข่งขันยิ่งเล่นก็ยิ่งสนุกนะฮะและสองทีมที่รอพร้อมอยู่แล้วก็พร้อมอยู่แล้วนะครับมาเลย
อยู่ฝั่งนี้
ถ้าสังคมนะมีสุภาพบุรุษที่มีน้ำใจมีอัธยาศัยงดงามมันก็ดีมีความสุขนะฮะหน้าเปื้อนเหรอฮะครับ
เมื่อกี้เขาจับมือเด็กสองคนหนูไม่มีใครจับเลย
อ๋อเลยเหรอ
ไอดอลผมไอดอล
อ๋อ
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
ด้วยนะ
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราเป็นแชมป์
เราเป็นแชมป์มันจะชนะใครไม่ได้ง่าย
ๆก่อนอื่นเลยครับผมต้องขอแสดงตัวก่อนเลยครับอาจะบอกน้องจันจิบอกว่าน้องจันจิลองมองมองตรงหัวมุมเห็นนะครับตรงมุมนี้ครับ
มีอะไรอ่ะ
เห็นไหมครับ
ค่ะ
เห็นเห็นอนาคตของเราสองคนไหมครับ เดี๋ยวหนูเล็กจะน้อยใจ
อ๋อยังไม่จบ
หนูเล็กครับ
ครับ
มองตรงมุมเดียวกันครับ
เอ้ยที่เดียวกันเลย
ยังไงยังไง
เดียวกันเลยมีอะไรคะ
ไม่เห็นอนาคตของเราสองคนใช่ไหมครับ เดี๋ยว การจะมารายการของคุณอาเนี่ยต้องมีความเฉลียวฉลาดผมนี่เป็นคนไม่กินเนื้อสัตว์เลยนะครับผมผมกินแต่ปลาอย่างเดียวเลย
ปลาอะไรปลาอะไร
ปลาทับทิม
เราไม่ได้แข่งกันง่ายๆหรอกท่านผู้ชมมันต้องมีเรื่องราวเยอะแยะมากมาย
เต๋าคนอื่นเขาก็จีบไปมั่วทำไมไม่จีบพี่บ้างอะ
ชอบสัตว์เล็กครับผม
ไม่ชอบสัตว์เล็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันหาว่าหนูเป็นสัตว์อ่ะ
หนูเล็กไง
หนูเล็กหนูเล็ก
อ่ะสิ่งที่พูดมาทั้งหมดไม่มีผลต่อเกมการแข่งขัน
อ้าวเหรอคะ
แต่ว่าจะมีผลอะไรต่อใจเขาหรือเปล่าไม่รู้แล้วว่ากันไปท่านผู้ชมอย่าลืมนะถ้าใช้บริการของ เอ เอส นะกดดอกจันห้าสี่สี่สี่เหลี่ยมโทรออกเราจะเชื้อเชิญมาเล่นฟรี คู่แรกเลย
ใครจี๊ดทีมหนูเล็กใครจี๊ด
เอาละประสบการณ์เจอเจอมาแล้วทั้งสิ้น
จันจิ
เอาพี่พี่ว่างั้นเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะส่งจันจิเลยค่ะ
อ๋อมามาเข้ามา จันจิ
ถ้าคุณจันจิ
ต้องเจออังคารจิ
ได้ลองเต๋านะ
ได้
จะเจอกันนะผู้หญิงหรือผู้ชายก่อนดีอะ
ผู้ชายก่อนละกัน
เอาเต๋าก่อนนะสุภาพบุรุษอ่างั้นจีบไปเก็บตัว
เอาได้ ได้ครับ
ค่ะ
มาเลยเต๋าครับ
สู้น้องชาย
มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอสิเจียนว อ่ะมานี่คือผู้ที่มีประสบการณ์แล้วทั้งสิ้นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
น้องชายสู้
กี่ครั้งแล้วกับเก้าอี้ตัวนี้
ครั้งนี้ครั้งที่สี่ครับ
สี่แล้ว
ครั้งแรกนี่มาดีมากครับ
เก้าอี้น่ะเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับผม
คนคนนั้นน่ะเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนไปเยอะมาก
เปลี่ยนไป
ราศีจับแบบ
ทางดีใช่ไหม
ทางดีขึ้นครับทางดีขึ้นมุกตลกนี่โอ้โหมาแต่ละครั้งนี่แบบใช่
เรามีอะไรแนะนำเขาไหมล่ะ
ดูแลผมดีๆหน่อย take care ซับนงซับหน้าให้ผมหน่อยทักทายบ้าง นั่นไงนั่นไง
เหมือนทักทายกันไหมแล้วมันหลายครั้งแล้วเป็นเรื่องปกติแล้วสบายมากแล้ว
โอ้ชิวครับชิวผมหลับตาลงเลย
เอามาเลยจัดมาเลยอย่างนี้เหรอ
จัดมาพี่เอาเลย เอาเลย
โอ้โหเกือบพุ่งกันนะ
นั่นไง
เกือบกรี๊ดเมื่อกี้
ขอกำลังใจหน่อยได้ไหมครับ
ทุกคนมาตรงนี้ก่อนจะเล่นเกมมันมีบรรยากาศกดดันไหล กดดันหลายอย่างจะขออะไรก็ได้แต่เขาจะให้หรือไม่ให้ก็แล้วแต่เรา
ใช่
ตกลงกำลังใจมาแล้วเสียงมาแล้วโอเคไหม
พร้อมครับ
พร้อมโชว์นี้ก็มาปริศนาฟ้าแลบ สองนาทีจับเวลา ถ้าจันจิเป็นอาจารย์นักเรียนต้องเรียกให้ถูกต้องว่าจันจิหรือจานจิ
ถ้าจันจิเป็นอาจารย์
เออถ้าจันจิเป็นอาจารย์
จะเรียกจันจิ
นักเรียนนักเรียน
นักเรียน
นักเรียนต้องเรียกให้ถูกต้องว่าจันจิหรือจานจิ
อ๋อ
อ๋อคืออะไร
ผมว่าวัยรุ่นสมัยนี้เขาเรียกสั้นๆเขาเรียกจานจิครับ
นักเรียนต้องเรียกให้ถูกต้องไง ไม่ใช่เรียกแบบวัยรุ่นหรือว่าเรียกให้มันสั้นๆหรือเรียกอะไร
อ๋อ
ใช่ไหมถ้าถูกต้องก็ต้องเรียกว่าอะไร
อาจารย์
อาจารย์อะไร
จันจิ
อาจารย์จันจิใช่ไหมให้เรียกให้ถูกต้องนี่ก็พื้นๆเท่านั้นเองข้อแรกลืมไปข้อแรกลืมไป
ขนาดพื้นๆนะเนี่ย
พื้นๆก็เลยอยู่ตรงพื้นๆมาริโอ มาริโอที่อยู่ในเกมถ้ากินเห็ดแล้วอะไรใหญ่ขึ้นทันที
ตัวใหญ่ครับ
รู้ได้ไง
เคยเล่นครับ
ถูกต้อง
ถ้าข้อนี้ตอบไม่ได้นี่อายเลยนะ
มันพื้นๆตลอดทุกอันเลย
ใช่
ไปต่อไปแล้วมาริโอในชีวิตจริงกินเห็ดแล้ว อะไรจะใหญ่ขึ้นทันที
กินเห็ดขึ้น อะไรใหญ่ กินเห็ดเอา
เออ
ได้แล้วได้แล้ว
เอาได้แล้วแล้ว
ปากใหญ่ขึ้น
ปากใหญ่ขึ้นทันทีเอาลองกินสิ
ฮบ
มันใหญ่ขึ้นยังไง
เต๋า
เนี่ย
สบายแล้วถ้ามีตัวแบบนี้สบาย
รักไหมชอบไหม ฉันชอบเธอเหลือเกิน ปากเราก็เท่าเดิมปากเขาก็เท่าเดิมนะ
ปล่อยไปปล่อยไปเรามีรุ่นพี่อยู่เรามีรุ่นพี่อยู่
ตัวเรามีอะไรไหมอยากคิดทันทีมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีไม่เป็นไรแก้ตัวได้นะ
โอเคครับมา
ถามมาริโอได้ไหม
ได้ครับ
อ่าถ้ามาริโอมาริโอกินโอริโอแล้วร้องโอโอแสดงว่ามาริโออยู่ประเทศอะไรได้ยินอะไรบ้าง
มาริโอและมาริโอ
เออ
กินโอริโอ
เอ้ยโหแม่นมากเลย
และร้องโอโอ
เออ แสดงว่าถามว่า
แสดงว่าอยู่ประเทศอะไร
มาริโออยู่ประเทศอะไร
อยู่ประเทศอะไรมาริโอกับและมาริโอ บราซิลครับ
เพราะ
มีเมืองชื่อว่าเมืองริโอ
ถูกต้อ
อ่า
ง ถ้าคำถามพื้นๆเขาไม่ได้
อันอันนี้น้องผมนี่น้องผม
ครับผม
อ้าว
เมื่อกี้ตอบผิดยังไอ้ไอ้สาว
แม่เมื่อกี้ยังเรียกเต๋าอยู่เลย
อย่าถามพื้นๆนะถามพื้นๆไม่ได้
จริงจริง
เออได้หมดเลยนะเอ้าไปต่อเลยนะครับถ้ามาริโอมาริโอกินโอริโอแล้วโอริโอแต่ไม่โอโอริโอถามว่ามาริโอชอบของกินหรือชอบที่เที่ยว
เอาทีมงานซื้อโอริโอให้อากินหน่อยเนี่ย
มีหน้าที่อ่านไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่านตามอย่างเดียวเลย
ขอ
อ่านตามอย่างเดียวเลยได้ยินอะไรบ้างได้ยินอะไรบ้างอย่ารบกวนเขา
มาริโอมามาริโอแค่นี้ครับ
ถ้ามาริโอมาริโอกินโอริโอแล้วโอริโอแต่ไม่โอโอริโอถามว่ามาริโอชอบของกินหรือชอบที่เที่ยว
ชอบทั้งคู่แหละ
ชอบทั้งคู่เพราะ
เพราะว่าก็มาริโอด้วยแล้วก็กินโอริโอด้วย
อ่า อ่า
ผมได้แค่นี้ครับ
ได้แค่นี้ก็เลยชอบทั้งคู่ด้วย
ครับ ใช่
นะมาริโอมาริโอกินโอริโอแล้วโอริโอแต่ไม่โอโอริโอแสดงว่าเขาก็ชอบที่เที่ยวแต่ไม่ชอบ ที่กินเออแต่ไม่โอโอริโอ
โอริโอ โอ้
อ่าลงลงลง
ถามยังไม่โอเลยอ่ะ
แล้วโอ
มันโอ
ไม่
โอเยอะเหลือเกิน
ไม่โอได้หนึ่งแล้วลงกลับมาอีกแล้วนะ
จะไปรอดไหมเนี่ยเหรอ
เราจะไปรอดไหมเนี่ยมาริโอ
อ่ามาอีกแล้วโออีกแล้ว
มาอีกแล้ว มาริโอที่อยู่ในเกมถูกออกแบบโดยคนชาติอะไร คิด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 
ญี่ปุ่น
เพราะทำไมถึงต้องญี่ปุ่นล่ะ
เพราะว่า โอลิมปิกที่เขาปิดไปที่ผ่านมาเนี่ย ประธานาธิบดีเขาแต่งตัวเป็นมาริโอลงอุโมงค์มาโผล่ที่บราซิล
โอ้โห โอ้โห
เพื่อที่จะมาเอาคบเพลิงกลับไปที่ญี่ปุ่น
โอ้ถูกต้อง
ร้ายร้ายร้าย
นะโอ้โหเก่งหมดเลยอ่ะ
แต่
เอาคำถามพื้นๆให้เขา
เอา ตัวเราไปญี่ปุ่นนะ
ครับ
ไปข้อต่อไปมาริโอถูกออกแบบโดยคนญี่ปุ่นให้เป็นคนชาติอะไร ตัวมาริโอนี่แหละ
ให้เป็นคนชาติอะไร
เออคิดไปคิดไป
ไม่ใช่ญี่ปุ่นแน่ๆเพราะว่าหน้าไม่ใช่จมูกโด่งมีเครา
อืมคิดไปคิดไป
เฮ้ย
อืมเฮ้ยดังๆได้
อิตาลีแล้วกันครับ
ถูกต้อง เอาละสอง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 
สองแล้ว
อ้าวไปต่ออ้าวมาริโอถูกออกแบบโดยคนญี่ปุ่นให้ตัวมาริโอนี่เป็นคนอิตาเลียนนะซึ่งอาศัยอยู่ที่ประเทศอะไร อ่ะให้มันลึกเข้าไปอีก หมดเวลา แต่บรรยากาศนะ
น้องผมน้องผม
การตอบนิ่งใจเย็นอ้าวสองข้อติดลงมา โอเคโอเคประเดิมเริ่มต้นเต๋าเป็นยังไงมันยากหรือง่ายยังไง
ครับคุณอา ผมจะมีปัญหานี่แหละเวลามารายการนี้ทีไรนะเวลาคำถามพื้นๆเนี่ยผมชอบคิดมากไปเอง
อ่า อืม คิดมากไปพอคำถามดูยากปุ๊บมันจะทำให้รู้สึกว่าถูกบังคับให้ตั้งใจ
ใช่ตั้งใจฟังปุ๊บ
พอตั้งใจก็ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป
อ่า ครับโชคดีที่ผมดูทีวีเยอะ ก็เลยรู้เรื่องมาริโอเยอะหน่อย
<laughs> อ่าดูหลายๆอย่างอันไหนเป็นประโยชน์ดึงมาใช้ได้
ครับ ครับผม
สิ่งเปรียบเทียบมาอยู่แล้วน่าจะเป็นผู้ที่คุ้นเคยเพราะคำถามนี้หนักไปทั้งเรื่องของเขาเลย
ครับ
ส่งตัวเข้ามา เครื่องดื่มตัวเลขฟังดู เชิญ
ท่าทางดูวิตกกังวลนะครับคุณจันจิต้องมาเจอคำถามใกล้ตัวซะด้วยเธอจะรับมือกับเกมนี้อย่างไรช่วงหน้าหาแน่นอน
แปลว่าอะไรเดินเหมือนว่าก้าวมันจะสั้นลงอะแล้วมีพนมมือด้วย
ไม่ต้องกลัวเนอะ
ไม่ต้องกลัวเลย
ไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวเห็นว่ากลัวเหรอ
ง่ายๆใช่ไหมคะ
ดูเหมือนกลัวๆเดินมาอย่างเงี้ย
อากาศหนาวค่ะอากาศหนาว
อ๋ออากาศหนาวแล้วตกลงกลัวหรือหนาว
หนาวค่ะไม่เลย
ไม่ไม่ได้กลัวหรือกลัวไหม
ไม่ค่ะ
ไม่กลัว อะไรฮะอะไรฮะ หนาวไหม
โอ้ยหนาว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 แล้ว
โอ้ยหนาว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  เจอผู้ชายเฮ้ยอะไรฮะอะไรฮะ
โทษนะ ค่ะ เราเป็นแชมป์เราไม่ต้องการ
อ่ะคู่แรกเริ่มต้นมาแล้วคุณเต๋า
ครับ
แข่งเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเรียบร้อย
ชุดเดียวกันเหมือนกันจะทำยังไงได้เท่าไหร่ครับ
ชุดเดียวกัน สอง
<laughs> โอ้โหยุ่งแล้ว
อ่าอาจจะงงก็ได้
สองเสมอมากกว่าก็ชนะผลจะเป็นอย่างไรเชิญเลย
ครับผม
เอ เอส ซีจี
ค่ะ
and one
ไม่น่าได้
เอาละ แข่งกับผู้หญิง
ดู ดูดูดูครับอาดูคนของอา
เรียบร้อยเรียบร้อย คือดูมานานแล้วแต่ไม่มีใครช่วยจัดการให้อะไรฮะอะไรฮะ
มีใบด้วย
หนาว
มันหนาว
อ๋อหนาว
โอ้ยเอาเอาผมออกมาด้านนอกได้ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
เอาเอาไว้ไว้ตรงนี้ดีกว่าครับ
มีกำกับผมด้านนอกด้านใน
นะครับ ไว้ตรงนี้เนี่ย
เพราะว่าอะไร
จะได้มีผมอยู่ข้างๆครับ
อ๋ออันนี้คือของเขา
ของเขา
เชียบ
มีความสุขมาก
ว่าแต่จะเอาผ้าให้ผู้หญิงทั้งทีขี้ตะไคร่เต็มผ้าเลย
ไม่ใช่ลายผ้าลาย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 
ทางนี้อุตส่าห์ปูเรื่องเต็มไปหมดมันไปถึงตุ๊บแล้วมันก็ไป
ก็รักเสมอมานะคะ รักตั้งแต่ครั้งที่แล้วจนวันนี้ก็ยังรักอยู่
เออ
หวังว่าจะรักกันเหมือนเดิม
ผลแห่งความรักมาละ เออมาละ เออ เออ
พี่อู พี่อู
เขาเรียกไม่ต้องมา
เออทำไมอีกอ่ะ
ช่วยด้วย
บอกบอกว่ารักอูก่อนเดี๋ยวลงมาเบา
ถ้ามันเป็นหน้าที่ก็ต้องพูดอะค่ะ
อ๋อถ้ามันไม่ได้มาจากใจไม่ต้องพูดหรอกครับ
โอ้ยไอ้คุณอูใจมึงทำด้วยอะไรเนี่ย
สนุกค่ะสนุก
การสิ่งแลกเปลี่ยนอย่างเดียวมันต้องการเอาให้ได้อะ
ใช่ค่ะ
ลืมทุกอย่างไปความหลงความรักจากที่สูงที่ต่ำลืมไปโอเคพร้อมปริศนา ฟ้าแลบ สองนาที จับเวลาถ้าจันจิเป็นอาจารย์นักเรียนต้องเรียกให้ถูกต้องว่าจันจิหรือจานจิ
อ่าถ้า จันจิเป็นอาจารย์นักเรียนต้องเรียกจันจิว่าจาน
ถ้าจันจิเป็นอาจารย์นักเรียนต้องเรียกให้ถูกต้องว่าจันจิ
จิ
หรือจานจิ
จันจิดูไม่ค่อยเคารพอะค่ะเรียก จานก็ย่อมาจากอาจารย์เรียกจานจิละกันค่ะ
อ่ะลองเรียกซิลองเรียกซิ
จานจิจานอะอาจารย์
อ๋อแล้วมีท่านิดนึงมีขยับนิดนึงจานจานจิจานจิ
ค่ะ
เออรักใครกลมเกลียวคำถามเราถามว่านักเรียนต้องเรียกให้ถูกต้องอันนั้นเป็นการเรียกแบบ
อ๋อ
สนิทสนมก็จะไม่ถูกต้องเอาเอาถูกต้องนะ
เอาค่ะ
เห็นไหม
ยังไม่จับเวลาใช่ไหมคะ
ฮันแน่ ตกลงถามเรื่องจันจิดีหรือไม่ดีเนี่ยหรือไม่ถามเรื่องจันจิ
ถามเรื่องใคร
ถาม มาริโอได้ไหม
ถ้ามันทำให้หนูได้คะแนนหนูก็ตอบได้ค่ะ
แปลว่าถามได้ ข้อต่อไปมาริโอที่อยู่ในเกม ถ้ากินเห็ดแล้วอะไรใหญ่ขึ้นทันที
ถ้ากินเห็ดแล้วตัวจะใหญ่ขึ้นค่ะ
ทำไมรู้
เพราะว่าเคยเล่นเกม
ถูกต้อง
แม่พอเข้าคำถามมาริโอก็โชว์เซียนเลยนะครับคุณจันจิแล้วเธอคนนี้จะตอบถูกติดกันไปได้สักกี่ข้อสัปดาห์หน้าห้ามพลาดเด็ดขาดเตรียมพบกับศึกสุดฮาที่ใช้ร่างกายเป็นเดิมพัน
ท้าเลยผม
ถ้าไม่ถึงสี่ตีจะทำอะไรพี่ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนดูแล้วมึงไม่มันนะ
พี่พี่จะทำอะไรผมครับเนี่ยติดเข็มขัดนะ
เป็นยังไงเนี่ย
Hello how are you
We saw we penny show we don't we come and it's sorry we make sure out.
I can't can't silent
No, no, can't
What is that?
โอ้ยสุดยาเราใส่
หนูเล็กมีกี่เล็ก
คือเราไม่ได้เรียนไอ้เคอมา โอ้ย you know ปัญญาไอ้ sorry หนูเล็กมีชูฮาวดีมีความ
แปลว่า
ไม่รู้เหมือนกัน
วินัยไกรบุตรจันจิไกรอาหนูเล็กใกล้ย่าทับทิมไกลยายใครใกล้ชิดญาติฝ่ายแม่มากที่สุด
ญาติใครอ่ะ
มีญาติหรือเปล่าเนี่ย